บทที่ห้าสิบหก เจ๊ลั้ง หลวงพ่อครับเป็นไปได้หรือครับที่คนเราจะอยู่ได้ตั้งสามเดือนโดยไม่ต้องกินอาหาร ผมว่ามันขัดกับหลักวิทยาศาสตร์นะครับ อาจารย์ชิดเอ่ยถามหลังจากนายจรินลุกออกไปแล้ว ขัดสิโยมถ้าโยมเอาหลักวิทยาศาสตร์มาตัดสินมันขัดแน่ๆแต่สำหรับอาตมาไม่ได้คิดอย่างนั้น อาตมาไม่ได้ยกย่องวิทยาศาสตร์ว่าสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างให้มนุษย์ได้ ทั้งนี้เพราะยังมีอีกหลายอย่างหลายเรื่องที่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไม่ถึง เช่นเรื่องของกรรมและเรื่องของจิตวิญญาณเป็นต้น ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆในกรณีของโยมการที่หมอเขาไม่สามารถรักษาโรคให้โยมได้เพราะเขาใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ แต่อาตมาจะใช้วิธีการทางจิตรักษาให้หาย อย่าลืมว่าจิตวิญญาณนั้นมีพลังมากกว่าสสารหลายเท่านัก การที่ร่างของท่านสุวินไม่เน่าเปื่อยเพราะอาศัยพลังจิตซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม ครับเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละอาตมาถึงไม่ยึดเอาวิทยาศาสตร์มาเป็นเกณฑ์ตัดสินในทุกกรณีเพราะมีบางกรณีที่วิทยาศาสตร์ตัดสินไม่ได้ แต่มนุษย์ทุกวันนี้เขายึดวิทยาศาสตร์เป็นสรณะเพราะเขาให้ความสำคัญกับร่างกายมากกว่าจิตใจ อะไรที่พิสูจน์ไม่ได้ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์เขาก็ถือว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ เช่นเรื่องจิตวิญญาณเป็นต้น ท่านกล่าวถึงความเชื่อพื้นฐานของคนส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบัน เรื่องฌานสมาบัติที่หลวงพ่อพูดถึงเมื่อตะกี้ก็เป็นเรื่องของจิตใช่ไหมครับ ผู้มากวัยกว่าถามอีก นายขุนทองรู้สึกว่าฟังไม่รู้เรื่องจึงขอตัวไปนอน ถูกแล้วเป็นเรื่องของจิตโดยตรงทีเดียว คนธรรมดาจะสามารถเข้าฌานได้หรือเปล่าครับ ได้ หากมีการฝึกจิต ถ้าเช่นนั้นถ้าหากผมฝึกจิตผมก็สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้หรอกโยมบุคคลที่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้นั้นมีเพียงสองประเภทคือพระอนาคามีที่ได้สมาบัติแปดกับพระอรหันต์ประเภทอุภโตภาควิมุตติ นอกนั้นเข้าไม่ได้ พระโสดาบันและพระสกทาคามีก็เข้าไม่ได้หรือครับ ไม่ได้ถึงแม้ท่านจะได้สมาบัติแปดแต่ก็ยังเข้านิโรธสมาบัติไม่ได้ เอาละ อาตมาว่าโยมปฏิบัติไปดีกว่าเรื่องเหล่านี้ยังไกลตัวเอาเรื่องใกล้ตัวก่อน เรื่องไกลตัวเอาไว้ทีหลัง ท่านพระครูพูดตัดบท ครับ แต่หลวงพ่อครับหลวงพ่อบอกผมตอนก่อนไปว่า กลับมาจะเล่าอะไรให้ฟัง เขาถือโอกาสทวงสัญญา ตกลงเล่าก็เล่าความลับนะห้ามเอาไปพูดต่อ สัญญาได้ไหม ได้ครับผมให้สัญญา คนอยากฟังรับคำหนักแน่น เอาละ ถ้าอย่างนั้นอาตมาก็จะเล่าให้ฟัง แล้วท่านจึงเล่าว่า ที่อาตมาถามถึงตะวนน่ะเพราะเคยทำกรรมกับแกไว้สมัยที่อาตมาเป็นเด็ก นี่ก็ไปจัดการชดใช้มาเรียบร้อยแล้ว กรรมอะไรครับ อาจารย์ชิดถาม โกงค่าเรือจ้าง สมัยก่อนแกมีอาชีพพายเรือข้ามฟากเก็บค่าโดยสารเที่ยวละหนึ่งสตางค์ อาตมาตอนนั้นเป็นนักเรียนต้องข้ามฟากไปเรียนหนังสือฝั่งโน้นก็ใช้บริการแกทุกวัน พอขึ้นท่าก็แกล้งโยนหินก้อนเล็กๆลงไปที่ท้ายเรือ ทำเป็นว่าจ่ายค่าโดยสาร แกก็ไม่ติดใจสงสัยเพราะผู้โดยสารคนอื่นๆเขาก็ทำอย่างนี้ โยนก้อนหินลงไปน่ะหรือครับเปล่า โยนสตางค์จริงๆคือพอขึ้นท่าเขาก็จะโยนสตางค์ลงไปที่ท้ายเรือ มีอาตมาคนเดียวที่ใช้ก้อนหิน แกเคยจับได้บ้างไหมครับ ผู้สูงอายุถามอีก มือชั้นนี้แล้วถ้าถูกจับได้ก็เสียชื่อหมดนะสิ ท่านถือโอกาสคุย หลวงพ่อเก่งจังนะครับ คนฟังแซงชม อ้าวเก่งสิ ไม่เก่งได้หรือแต่ขอโทษเถอะเก่งในทางเลวทั้งนั้น แล้วท่านก็หัวเราะ คนฟังพลอยหัวเราะตาม จากนั้นท่านเจ้าของกุฏิจึงเล่าอีกว่า อาตมาก็โกงแกทุกวันกระทั่งย้ายโรงเรียน พูดแล้วอย่าหาว่าคุยนะ อาตมานี่ย้ายโรงเรียนเป็นว่าเล่น จังหวัดสิงห์บุรีสมัยนั้นมีโรงเรียนมัธยมอยู่แปดแห่ง อาตมาเรียนมาหมดทุกแห่งแห่งละเดือนบ้างสองเดือนบ้าง อย่างเก่งไม่เกินหกเดือนเสร็จแล้วก็ย้ายไปอีก ทำไมย้ายบ่อยจังครับ ถามอย่างสนใจ ท่านพระครูตอบอย่างภาคภูมิว่า ก็เขาเชิญให้ออก เรียนได้เดือนสองเดือนเขาก็เชิญออกเพราะอาตมาเก่งเกินไป พวกครูเขาปวดหัวเพราะตามความเก่งกาจของลูกศิษย์ไม่ทันก็เลยเชิญให้ออก อาตมาก็ต้องย้ายไปหาที่เรียนใหม่ พอครบแปดแห่งแล้วหลวงพ่อทำอย่างไรครับ วนรอบสองหรือเปล่า คนเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองถามอย่างนึกสนุก วนสิ วนรอบสองแต่เขาไม่รับสักแห่งเดียวเขาบอกแค่รอบเดียวครูก็จะพากันลาออกหมดโรงเรียนแล้วถ้าขืนรับอาตมาเข้าเรียนรอบสองมีหวังภารโรงก็ต้องขอลาออกอาตมาก็เลยต้องไปเรียนที่บางกอกโน่น เอาละจบเรื่องโรงเรียนก่อนมาเล่าเรื่องตาวนต่อ ครับ ตกลงแกรู้เรื่องที่หลวงพ่อโกงค่าเรือจ้างหรือยังครับ คนฟังถามรู้สึกสนุกจนลืมปวดแผล รู้แล้วอาตมาบอกแกเมื่อกี้เองแต่เชื่อเถอะแกไม่บอกใครหรอกอาตมารับรองได้ หลวงพ่อจะแน่ใจได้อย่างไรครับพอหลวงพ่อลงเรือนมาแกอาจจะบอกลูกเมียแกก็ได้ คนมากไวกว่าคาดการ แกไม่บอกหรอกโยมเพราะแกนอนพงาบพงาบจะไปอยู่แล้ว อาตมาดูแล้วว่าสี่ทุ่มคืนนี้แกไปแน่ เห็นไหมนโยบายของอาตมาใช้ได้หรือเปล่า เลือกสารภาพตอนที่แกพูดไม่ได้แล้ว ท่านหัวเราะอีก แล้วนายขุนทองทราบเรื่องนี้หรือเปล่าครับ ถามเสียงเบา ให้รู้ไม่ได้สิเจ้าหมอนี่เก็บความลับได้เสียที่ไหนล่ะ ท่านวิจารณ์คนมีศักดิ์เป็นหลาน พออาตมาไปถึงพวกลูกๆเขาดีใจใหญ่บอกแม่หลวงพ่อใจดีจังอุตส่าห์มาเยี่ยมแถมเอาทั้งของทั้งเงินมาให้พระวัดอื่นก็มีแต่จะเอาจากญาติโยมแต่หลวงพ่อวัดนี้กลับเอามาให้ญาติโยม อาตมาก็นึกขำที่เขาชมต่อหน้าที่แท้เปล่าหรอกอาตมามาใช้หนี้ต่างหาก เขาก็พาอาตมาเข้าไปหาพ่อเขาอาตมาก็เข้าไปใกล้ๆกระซิบข้างหูแกว่า ตะวนจำอาตมาได้ไหมที่เคยโดยสารเรือจ้างโยมเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนน่ะ แกก็พยักหน้า อาตมาก็พูดต่ออีกว่า โยมรู้หรือเปล่าอาตมาโกงค่าเรือจ้างโยมทุกวัน ไม่เคยให้สตางค์เลยแต่โยนก้อนหินไปแทน นี่นะโยมก็ป่วยหนักถ้าอยากได้บุญก็อโหสิกรรมให้อาตมานะเพราะตอนนี้อาตมาเป็นพระแล้ว และก็นี่เงินสองร้อยบาทอาตมาใช้หนี้ค่าเรือจ้าง ส่วนพวกเครื่องดื่มนี่คิดว่าเป็นดอกเบี้ย แต่โยมห้ามไปบอกลูกหลานนะ สัญญาได้ไหมเล่าขืนบอกเขาก็จะพากันเลิกนับถืออาตมา แกก็พยักหน้าอีก อาตมาก็โล่งใจที่ได้ใช้หนี้ไปอีกหนึ่งรายเสร็จแล้วอาตมาก็เทศโปรดแกเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย แกก็ฟังอย่างสงบ ก่อนกลับอาตมาก็สอนกรรมฐานให้บอกว่าให้แกนอนกำหนดพองยุบไปเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องห่วงลูกหลานหรือสมบัติให้เอาสติไว้ที่ท้องเท่านั้น แกก็พยายามทำตามที่อาตมาสอน ตกลงเรื่องนี้มีแกกับอาตมารู้กันสองคนเท่านั้น ท่านสรุปรู้สึกโล่งอกโล่งใจเสียนัก แต่ตอนนี้สามแล้วนะครับหลวงพ่อเพราะเพิ่มผมเข้ามาอีกคนหนึ่ง คนฟังแย้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เหลือสองเท่าเดิม หลังสี่ทุ่มไปแล้วก็เหลือสองเท่าเดิม ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม อดีตอาจารย์จึงประเมินผลว่า ผมว่าเรื่องนี้นายวนแกได้กำไรนะครับที่หลวงพ่อเทศโปรดแกแถมยังสอนกรรมฐานให้กำไรหลายสิบเท่าตัวเชียวแหละ ไม่เหมือนเรื่องเจลีรายนั้นขาดทุนอานไปเลย พูดแล้วก็หัวเราะ เจ๊ลั้งโยมไม่ใช่เจลี แล้วกันไปเปลี่ยนชื่อให้เขาเสียแล้ว เอาละทีนี้โยมก็ปฏิบัติต่อได้แล้ว อย่าลืมดื่มยาบ่อยๆนะดื่มต่างน้ำเลยจะได้หายเร็วๆ เอาละให้เดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมง วันนี้จะมีทุกขเวทนามากกว่าทุกวัน อย่าตกใจให้ตั้งสติกำหนดปวดหนอปวดหนอถ้าไม่หายก็ให้กำหนดว่า อดทนหนอ อดทนหนอแล้วก็หันมากำหนดพองยุบต่อไป จนกว่าจะครบหนึ่งชั่วโมง อาตมาเห็นจะต้องขึ้นไปทำงานต่อข้างบนละนะพูดจบท่านก็ลุกออกไปปิดประตูด้านหน้าและด้านหลังของกุฏิแล้วจึงขึ้นไปข้างบน นายสมชายมีกุญแจอีกดอกหนึ่งที่จะไขเข้ามาเองได้โดยไม่ต้องตะโกนเรียกคนขี้เซาอย่างนายขุนทองมาเปิดให้เช่นที่แล้วแล้วมา เมื่ออยู่คนเดียวอาจารย์ชิดจึงเริ่มเดินจงกรม รู้สึกปวดหนึบหนึบที่แผล หากเขาไม่สนใจพยายามเอาสติจดจ่อกับอาการเคลื่อนไหวของเท้า เหลือบมองนาฬิกาที่แขวนอยู่ข้างฝา ขณะนั้นเป็นเวลาสองทุ่ม เขาจะต้องเดินไปจนถึงสามทุ่มครึ่ง จากนั้นก็จะนั่งไปจนกว่าจะครบหนึ่งชั่วโมงตามที่หลวงพ่อท่านสั่ง แต่ปัญหาก็คือจะรู้ได้อย่างไรว่าหมดเวลา คงจะต้องลืมตาขึ้นดูนาฬิกาเป็นครั้งเป็นคราว ทว่าการกระทำเช่นนั้นจะทำให้สมาธิไม่ต่อเนื่อง บุรุษวัยหกสิบรู้สึกสับสนทางความคิด จนต้องหยุดเดินแล้วตั้งสติกำหนดสับสนหนอ สับสนหนอ ยังไม่ทันจะหายสับสน ก็ได้ยินเสียงทุบประตูปังปังพร้อมกับเสียงเรียกเข้ามาว่า ท่านพระครูอยู่หรือเปล่าครับช่วยเปิดประตูหน่อย อาจารย์ชิดจึงจำต้องเดินไปที่ประตูเพื่อจะเปิดหากก็ไม่สามารถเปิดได้เพราะไม่มีลูกกุญแจ จึงหันกลับเพื่อจะไปปลุกนายขุนทอง พอดีกับนายสมชายไขกุญแจเข้ามาทางประตูด้านหลัง มีคนมาเรียกหาหลวงพ่อแน่ เขาบอกศิษย์วัด ครับเดี๋ยวผมเปิดให้เอง ชายหนุ่มเดินไปหยิบพวงกุญแจที่ห้อยอยู่ตรงบันไดทางขึ้นแล้วจึงไขประตูเปิดให้ผู้ที่อยู่ข้างนอกเข้ามา ท่านพระครูจำวัดหรือยัง ภิกษุวัยเดียวกับเจ้าของกุฏิถาม ท่านมากับคฤหัสถ์สองคน เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ยังหรอกครับ นิมนต์หลวงพ่อนั่งรอก่อน ประเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตามให้ ภิกษุรูปนั้นจึงไปนั่งรอที่หน้าอาสนะ ส่วนผู้ติดตามทั้งสองก็เข้ามานั่งในกุฏิ นายสมชายจัดการชงน้ำชามาประเคนท่าน สำหรับคฤหัสถ์สองคน เขาแถมขนมปังกรอบชิ้นเล็กๆมาให้ด้วย บริการแขกเสร็จจึงขึ้นไปตามท่านพระครู อาจารย์ชิดหลบออกไปเดินจงกรมที่ด้านหลังโรงรถ เขาไม่ต้องการนั่งอยู่ณที่นั้น ด้วยเหตุผลสองประการ คืออาคันตุกะของท่านพระครูจะได้ไม่เหม็นกลิ่นเน่าจากแผลของเขาประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่ง เขาจะได้ไม่เสียเวลาปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อท่านพระครูเปิดประตูหน้าบันไดออกมา ภิกษุอาคันตุกะยกมือไหว้ทำความเคารพ ท่านรับไหว้ ผู้ติดตามทั้งสองก้มลงกราบท่านเจ้าของกุฏิสามครั้ง ผมต้องขอโทษที่มารบกวนท่านพระครูในยามวิกาลเช่นนี้ ภิกษุวัยห้าสิบเอ่ยขึ้นก่อน อย่าถือว่าเป็นการรบกวนเลยครับ วัดป่ามะม่วงยินดีต้อนรับท่านพระครูทุกเวลา ท่านเจ้าของกุฏิพูดกับภิกษุ ผู้มีวัยและสมณศักดิ์เสมอกับท่าน ผมมีเรื่องด่วนจะมาเรียนปรึกษาท่านพระครู รอให้ถึงพรุ่งนี้ไม่ได้ เลยชวนญาติโยมเข้ามา คือเณรลูกวัดผมก่อปัญหาเสียแล้ว ลูกชายผมเองครับ นี่แม่เขา คฤหัสถ์ที่มาด้วยพูดขึ้น ทั้งเขาและภรรยามีท่าทางทุกข์ร้อน โดยเฉพาะภรรยานั้นมีดวงตาแดงช้ำ แสดงว่าเพิ่งผ่านการร้องไห้มา เกิดอะไรขึ้นกับเณรลูกชายของโยมหรือ ท่านถามสองสามีภรรยา นิมนต์หลวงพ่อเล่าดีกว่าครับ บุรุษวัยสี่สิบบอกภิกษุผู้เป็นอุปัชฌาย์ของสามเณรลูกชาย คืออย่างนี้ครับท่านพระครู โยมสองคนนี้เขาพาลูกชายมาบวชเณรที่วัดผม ก็บวชมาตั้งแต่อายุสิบสี่ จนอายุจะครบบวชพระเข้าปีนี้แล้ว เณรรูปนี้ขยันนั่งสมาธิมาก พอฉันเสร็จก็นั่งสมาธิ ไม่พูดไม่คุยกับใคร เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่บวชใหม่ๆแล้วครับ ทีนี้มาในช่วงหลังๆนี่นั่งสมาธิข้ามวันข้ามคืนเลย ข้าวปลาอาหารก็ไม่ยอมฉัน ภิกษุผู้มาเยือนเล่าความ ก็ดีแล้วนี่ มีลูกศิษย์ขยันปฏิบัติอย่างนี้ ท่านน่าจะภูมิใจ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพูดขัดขึ้น ครับ ผมก็ภูมิใจ โยมพ่อโยมแม่เขาก็ภูมิใจ แต่ตอนนี้มันเกิดเรื่องยุ่งแล้วล่ะครับ ท่านพระครู ยุ่งยังไงล่ะ ท่านเจ้าของกุฏิซัก คือตอนหกโมงเย็นเณรเขาออกจากสมาธิแล้วก็ถือบาตรเดินออกจากวัดจะไปบิณฑบาต บิณฑบาตตอนหกโมงเย็นนะหรือครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้ นั่นสิครับเขาถือบาตรออกมาแถมสบงจีวรก็ไม่มีเดินตัวล่อนจ้อนออกมาจากห้องพระเณรก็พากันตกใจ ถามว่าเณรจะไปไหน เขาก็บอกว่า ผมไม่ใช่เณรนะผมสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วพวกคุณต้องกราบผมสิ พระเณรเขาเห็นไม่ได้การเลยไปบอกผมผมก็ถามว่าเณรทำไมไม่นุ่งห่มสบงจีวรให้เรียบร้อยไม่อายคนเขาหรือ ผมก็เลยถูกดุว่า คุณอย่ามาเรียกผมอย่างนั้นนะ ผมเป็นพระอรหันต์แล้วสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วพูดจบก็ถือบาตรเดินโทงโทงไปทางประตูหน้าวัด ผมก็เลยสั่งให้พระเณรช่วยกันจับ เขาก็วิ่งหนีก็เกิดการไล่จับกันขึ้น ญาติโยมที่บ้านอยู่ใกล้วัดก็พากันมาดูแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเณรบ้า ผมก็เลยบอกให้โยมผู้ชายช่วยกันจับ กว่าจะได้ก็เล่นหอบไปตามๆกัน แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่วัดครับผมให้เขามัดไว้แล้วไปตามโยมพ่อโยมแม่เขามา เขาก็จำอะไรไม่ได้พูดแต่ว่าผมเป็นพระอรหันต์ผมเป็นพระอรหันต์คุณมาจับพระอรหันต์มัดไว้อย่างนี้จะต้องตกนรก ลูกดิฉันเป็นอะไรไปคะหลวงพ่อ ผู้เป็นแม่ถามเสียงเครือ เท่าที่ฟังเล่ามา อาตมาขอลงความเห็นว่าเขาหลงทางเสียแล้ว แบบนี้ลำบากแก้ยาก ท่านส่ายหน้าช้าๆ แล้วจะทำยังไงดีคะ คราวนี้หล่อนร้องไห้ ต้องให้สึก เอาเถอะพอสึกออกมาอีกหน่อยเขาก็มีลูกมีเมียแล้วก็จะหายไปเอง ท่านพระครูบอกหนทางแก้ไข แต่ดิฉันอยากให้ลูกบวชตลอดชีวิตค่ะอยากให้เขาบรรลุมรรคผลนิพพาน สตรีวัยสี่สิบรำพัน ภิกษุอาคันตุกะจึงถามขึ้นว่า บวชต่อไปไม่ได้หรือครับท่านพระครู โยมแม่เขาอยากให้ลูกบวชตลอดชีวิต ไม่ได้แน่เขาสร้างบุญบารมีมาแค่นี้ ถ้าไม่ให้สึกรับรองว่ากูไม่กลับ เชื่ออาตมาเถอะ แต่ดิฉันทำใจไม่ได้ค่ะหลวงพ่อดิฉันมีลูกชายคนเดียวแล้วก็หวังมากว่าเขาจะได้เป็นพระอรหันต์คนเป็นแม่รำพัน มนุษย์เราไม่ได้อย่างที่หวังไปทุกคนหรอกโยม อาตมาว่าโยมจะต้องทำใจให้ได้ เอาเถอะอีกหน่อยพอมีหลานมาให้อุ้มโยมก็จะทำใจได้เองนะโยมนะ เมื่อพูดถึงหลานสตรีวัยสี่สิบรู้สึกอบอุ่นลึกๆด้วยสัญชาตญาณของการดำรงเผ่าพันธุ์ จริงสินะ หากคนบรรลุนิพพานเป็นพระอรหันต์กันหมดเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ก็จะต้องสูญสิ้นไปจากโลกเป็นแน่แท้หล่อนคิดหารู้ไม่ว่าสิ่งที่คิดนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ต้องพาส่งโรงพยาบาลปากคลองสานหรือเปล่าคะ หล่อนถามอีก คราวนี้ด้วยความรู้สึกห่วงลูกมากกว่าห่วงมรรคผลนิพพาน ไม่ต้องหรอกโยมถ้าให้สึกไม่ต้องส่งโรงพยาบาล แต่ถ้าไม่สึกถึงจะส่งโรงพยาบาลก็ไม่มีโอกาสหาย ท่านพระครูพูดตามที่เห็น แต่ถ้าเขาไม่ยอมสึกล่ะครับ ท่านพระครูผู้เป็นอคันตุกะยังวิตก ท่านก็ต้องเลือกโอกาสพูดกับเขาสิครับคือเลือกพูดตอนที่เขาสงบแล้วตอนกำลังคลั่งอย่าเพิ่งพูด ท่านเจ้าของกุฏิแนะนำจริงของท่านแม้ผมก็ลืมข้อนี้ไปเสียสนิท ถ้าอย่างนั้นเห็นจะต้องลาละขอบพระคุณที่ท่านกรุณาแนะนำ และภิกษุอาคันตุกะหนึ่งรูปกับคฤหัสถ์สองคนก็ลาท่านเจ้าของกุฏิกลับ ท่านพระครูให้นายสมชายไปเรียกอาจารย์ชิดมาปฏิบัติภายในกุฏิแล้วจึงขึ้นไปเขียนหนังสือ เมื่อเดินจงกรมครบหนึ่งชั่วโมง บุรุษวัยหกสิบจึงกำหนดนั่ง เขาไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาเพราะนายสมชายเกิดใจดีนำนาฬิกาปลุกมาให้ยืมพร้อมทั้งตั้งเวลาให้เสร็จสรรพ อาการพองยุบชัดเจนในตอนแรกๆครั้นเวลาผ่านไปชั่วครู่ความรู้สึกปวดที่แผลทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น และน้ำเหลืองก็ออกมามากผิดปกติจนเสื้อกล้ามเปียกชื้น นึกถึงถ้อยคำของท่านพระครูที่ว่า วันนี้จะมีทุกขเวทนามากกว่าทุกวัน จึงไม่ใส่ใจกับมันเพราะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะต้องเป็นเช่นนี้ ขณะเผชิญกับเวทนากล้าบุรุษสูงอายุปลุกปลอบใจตนเองด้วยการนึกไปถึงนางสาวส้มปล่อย ป่านชนี้หล่อนก็คงกำลังทุกข์ทรมานไม่แพ้เขา ความรู้สึกว่ามีเพื่อนทำให้เกิดกำลังใจมาต่อสู้กับทุกขเวทนาที่ได้รับ ถึงอย่างไรก็จะทนนั่งอย่างนี้ต่อไปจนกว่าจะหมดเวลา ทั้งจะไม่ยอมเปลี่ยนอิริยาบถเป็นอันขาด เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกหากคราวนี้คนเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั่งเฉยเพราะได้ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ขยับลุกไปไหนจนกว่าจะหมดเวลา เสียงนั้นดังขึ้นกว่าเดิมตามด้วยเสียงเรียกชื่อนายสมชาย คนถูกเรียกอาบน้ำเสร็จพอดี จึงเดินออกมาเปิดประตู สมชายช่วยไปเรียนหลวงพ่อให้ไปดูส้มปล่อยด้วยอาละวาดใหญ่แล้วฉันห้ามยังไงก็ไม่ฟัง เล่นเอาคนอื่นไม่เป็นอันได้ปฏิบัติกันละ แม่ชีเจียนบอกลูกศิษย์วัด เธอมากับเพื่อนชีอีกสองคนเพราะท่านเจ้าของกุฏิเคยสั่งไว้ว่า หากมีธุระด่วนและจำเป็นต้องมาพบท่านในยามวิกาล จะต้องมีเพื่อนมาด้วยสองคนเป็นอย่างน้อย แม้จะมิได้ลืมตาขึ้นดู หากหูของคนที่กำลังนั่งสมาธิก็ได้ยินเรื่องที่แม่ชีบอกนายสมชาย แล้วใจก็เลยนึกสงสารท่านพระครูที่ต้องถูกผู้คนรบกวนทั้งกลางวันกลางคืนโดยไม่เลือกข้างขึ้นหรือข้างแรม